And you make me feel like a rebel, but I will not give you a reason to destroy me more and more again and again.
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย้ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ลาก่อนนะไม่ได้
นี่สิ
วันนี้ของเรา
จงคุกเข่าลง
จะสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
และสรรเสริญข้าซะ
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง ถ้าต้องตามแบบนี้ ฉันจะทำลายให้หมดเลย
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
อยากเล่นด้วยนะ แต่มันเป็นเวลานอน ช่วยนิรันดร์ ฉันจะมอบ Good Night Kiss ให้เอง
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็น
ถึงตาข้าออกโรงแล้วนะ จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
ธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็กลับมา
ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรก็ขวางเราไม่ได้
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราชา
มาเต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน เดอเพื่อก่อเกิดสวงสวรรค์ครั้งใหม่
แบบนี้เหรอ
จะเล่นกับเธอด้วยก็แล้วกัน
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ของข้า ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น ฉันขอโทษ หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ
จะหนีเหรอ เปล่าประโยชน์นะ
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วกลบกลืนเข้าไปเลย
ในนามแห่งองค์เนี่ย ข้าบอกแล้วนี่ซ่อนตัวไปก็ไร้ประโยชน์
จะเล่นกับเธอด้วยก็แล้วกัน
แบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาด
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ
พวกนี้ก็แค่
วันนี้สิ
A few moments later.
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ
นี่คือการล่าจงแหลกเป็นชิ้นซะ
ไม่ได้
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
วันนี้ของเราจะสาดสะท้อนอนาคตของสวง วันนี้ของเราจะ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
อย่าอย่า อย่าคิดขวางทางฉัน
วันนี้สิ ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
ถึงตาข้าออกโรงแล้ว จงสัมผัสความต่างชั้นซะ
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
นี่คือการล่าจงแหลกเป็นชิ้นซะ
พวกที่คิดคัดค้านข้าจงรับโทสะนี้ไปซะ
ก็จับให้ได้แซ่
แสงสว่างสาดลงมา ท่านจะช่วยข้าได้ไหมถ้างั้นไปเลย
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ไม่ได้นะ
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอดจงร่ำร้องชั่วนิรันดร์
ฉัน บนแผ่นดินที่เต็มไปด้วยคำข้าจะเป็นหายนะของ ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
จะหนีเหรอ เปล่าประโยชน์นะ
ข้าแค่จะพัก เดี๋ยวก็
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ฉันขอโทษ ธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
เป็นไป ไม่ได้
ติดหอกแห่งเปลวเพลิง
หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ
แบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาดใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง
คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วกลืนเข้าไปเลย
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ไม่ได้
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
วันนี้ของเราจะสาดสะท้อนอนาคตของสวง
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ปลดอุปกรณ์นิรภัยสำเร็จ
เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ
หมดหนทางแล้วสินะ ออกมาเลย
ใส่หัวไป
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ท่านจะช่วยข้าได้ไหมถ้างั้นไปเลย แบบนี้ล่ะเป็นไงบ้าง
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็น
ฉันจะปกป้องด้วยปณิธานของฉัน
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอดจงรับรองชั่วนิรันดร์
แสงสว่างสาดลงมา
ทุกคนรวมตัวพวกเราคือ Seven Knights
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
อย่าคิดขวางทางฉัน
ธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
จะพักไม่ได้
พวกที่คิดคัดค้านข้าจงรับโทสะนี้ไปซะ
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราชา
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ความตายของเจ้า
ก็จับให้ได้แซ่ คอยดูให้ดีล่ะ พลังมฤตยูเอ๋ยจงเปิดรอยแยก แล้วจงเดินเข้าไปเลย
ลองดูสักครั้งไหมล่ะ
เดินเครื่องไฟแรงสูง
หลบให้ได้แล้วกัน
อย่าคิดขวางทางฉัน
ขอโทษ
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ความตาย
เป็นไป ไม่ได้
มานี่สิ ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
พวกศัตรูที่ขวางทางจะกำจัดให้สิ้นซาก
เป็นไป ไม่ได้
จะหนีเหรอ เปล่าประโยชน์นะ
คน ฉันขอโทษ
จงเผชิญหน้ากับขุมนรกในโลกหลังความตายซะเถอะ
วันนี้ของเราจะสะท้อนอนาคตของสวง วันนี้ของเราจะสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
ความวุ่นวายและสิ้นสูญ จงแปรเปลี่ยน
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
ปลดอุปกรณ์นิรภัยสำเร็จ
เฮ้ย เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น ก็จับให้ได้แซ
หืมไม่กลัวเลยนี่นาถึงกล้ามายุ่งกับฉันเนี่ย
ชีวิตของเจ้าจบลงตรงนี้
เตรียมใจแล้วหรือยัง จงกลายเป็นผุยผง
ข้าพร้อมแล้วไม่ใช่เล่นๆเลยง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ เจ็บไหมล่ะ
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นราชา
ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรก็ขวางเราไม่ได้
จบ แบบนี้เหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรก็ขวางเราไม่ได้ขอโทษ
แบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาดชัยชนะ
หัวหน้า
ที่โบกสะบัด
ฝันแปลก
ในนามแห่งแอดเนี่ย
จัง เป็นไป ไม่ได้เต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน เดอเพื่อก่อเกิดสวงสวรรค์ครั้งใหม่ จะเล่นกับเธอด้วยกันแล้วกัน
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอด จงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ อย่าเกรงกลัวศัตรูไม่มีอะไรที่เรา ทะลุไม่ได้ลุยเลย ธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
เป็นไป ไม่ได้
เจ้าพวกนี้ก็แค่
ฉันจะมอบเวลาของฉันให้เธอเองเราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย
ลาก่อนนะ
ถึงตาข้าออกโรงแล้วนะ
อีฟ
จงสัมผัสความต่างชั้นซะ ข้าต้องเปลืองมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ
จะหนีเหรอ เปล่าประโยชน์นะ
นี่คือคำสั่งมอบจุดจบให้พวกมันซะ
มานี่สิ ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
เท่าทานจะกลับสภาพเดิมของมัน
พวกพี่ข้ายัง
วันนี้ของเรา
อีฟที่น่ารักเพื่ออีฟโปรดตลอดเพื่อฉัน
จะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
จัง ไม่อร่อย
รู้ ถึงความตายของเจ้าซะ
จัง
ข้าพร้อมแล้ว ไม่ใช่เล่นๆเลย ง่ายเกินไปนะ พุ่งสู่มิติ
ปลดอุปกรณ์นิรภัยศัตรู เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรขวางเราไม่ได้
ทำลายเขตแดนแห่งขุมนรกและอีกไม่นานข้าจะกลายเป็นความตาย
ฉันจะมอบเวลาของฉันให้เธอเอง เราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เปลวเพลิงที่ไม่ดับมอดจงร่ำร้องชั่วนิรันดร์ เพื่อชัยชนะ
มาเต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน เดอเพื่อก่อเกิดสวงสวรรค์ครั้งใหม่
แบบนี้ ไม่ได้เด็ดขาดธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
ช่วยบอกทางให้ที มุ่งไปข้างหน้า ข้ามผ่านมิติไปสู่โลกอื่น
ฉันขอโทษ
เตรียมใจแล้วหรือยัง
หัวหน้า
จงกลายเป็น
ข้าต้องเตรียมมือ กับเรื่องพันนี้ด้วยนะ
มานี่สิ ถึงเวลาล่าเหยื่อแล้ว
ธงแห่งชัยชนะ ที่โบกสะบัด
เป็นไป ไม่ได้
มาเริ่มกันเลยไหมเล่นให้พินาศกันไปเลย
พวกนี้ก็
สวยจัง
เจอเหยื่อแล้วข้าจะขย่ำให้เป็นชิ้นๆเลย ฮ่า
ลาก่อนนะไม่ได้
เดี๋ยวก็กลับมา
นี่สิถึงจะเรียกว่าการล่า
วันนี้ของเราจะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์